แม่เพิ่นรุมทำความสะอาดให้ เพิ่นบ่ยอมให้แม่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสินอน เบิ่ง แสนดีเป็นหมาที่รักษาความสะอาดแรงค่ะ ต่อสู้กันอยู่เทิงที่นอนค่ะ แม่กับลูก หมาสายพันธุ์ชิวาวาค่ะ ชิวาวาตัวน้อย พารวยเพิ่นรู้เด้อค่ะว่าเราถ่ายคลิป เพิ่นอยากออกกล้องค่ะพารวยเพิ่นรู้ว่าเราถ่ายคลิปเพิ่นจั่งเห็นเด้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เพิ่นสิหยอกแม่เพิ่น น่ะ <laughs> น้องก็มีความน่ารักจั่งซี้ล่ะค่ะ เล่นกันสามตัวค่ะ ลางเทื่อก็ ถ้าลงจากที่นอนก็แล่นไล่หยอกกันค่ะทั่วบ้านเลย แล่นรอบบ้าน เลี้ยงน้องก็รักน้องเนาะค่ะ ยามมื้อคืนก็ขึ้นนอนที่นอนนำเลยค่ะยามมื้อคืนน่ะ บ่ได้เด้อค่ะถ้าบ่ขึ้นที่นอนเพิ่นก็สิเอิ้นอยู่จั่งซั้นล่ะจนได้ขึ้นมานอนนำ หยอกกันดีคัก ดูความสวยหนูหน่อยจั่งซี้ลูกเด้อ เล่นกันอยู่สองตัว นำโชคลงไปแล้วค่ะลงไป นอนอยู่ข้างล่างรำคาญสองตัวนี่เพิ่นน่ะ สองตัวหยอกกันบ่ได้นอนเลยนำโชค เบิ่งพารวยเพิ่นแนม เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้พาน้องไปเข้าร้านค่ะตัดขนแต่งขนน้อง ขนเริ่มยาวแล้ว ค่ะขอบคุณค่ะ